นี่ นี่ค่ะ Daddy ของหมีเนย เขาจุ่มมาให้ นี่ มาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะ ได้มันแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ Daddy
กล่องจุ่มกล่องจุ่ม
กล่องจุ่มน้องหมีเนยของแท้นะคะ อันนี้สั่งมาจากไหนคะ
สั่งมาจาก Butter Bear Official ครับ
สั่งมาจาก Butter Bear Official ดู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 
เนี่ยเป็น คอลเลกชันล่าสุดเลย
ว้าย เป็นคอเล็กล่าสุดด้วย นี่ ตัวไหนเป็นตัว secret นะ มาตัวไหนเป็นตัว secret
มันจะไม่อยู่ในนี้
อ้าวเหรอ
อ่าไม่อยู่ในนี้
ถ้าเราได้ตัว secret ขึ้นมาเราทำไงดีอะ
กรีดกรีด
ฮะ
กรีด
กรี๊ดไหม
เออต้องกรีดก่อน
อุ้ยนี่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 ต้องมีสติกเกอร์แบบนี้ด้วยนะ
อืม
นี่เห็นไหมต้องมีสติกเกอร์แบบนี้ด้วย ของแท้นะคะนี่ว้ายเนี่ยตั้งแต่แบบเขามีกล่องจุ่มมาเอยใดนี่ไม่เคยจะซื้ออะไรกับเขาเลยนะ แต่อันนี้คุณชายเขาแบบว่าอยู่ในด้อมน้องหมีเนยไงเขาก็เลยอยากจะแบบ Daddy เขาก็อยาก support อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนะคะอ่ะเอาซะหน่อยเนาะมาลุ้นไปด้วยกันว้ายลุ้นไปด้วยกันนะคะเฮ้ยพี่ชายไม่ดูเหรอพี่ชายไม่ดูเหรอ
อืม
ไม่ดูเหรอว้ายอย่างไม่จบ
หยิบออกมาเออ
ลุ้นไหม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 
อืมอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบการ์ดข้างล่างนะเออเราต้องแกะถุงก่อน
เฮ้ยมีการ์ดด้วยอ่ะ
เอออย่าเพิ่งแกะการ์ดอย่าเพิ่งแกะการ์ด
เออคุณชายเขาบอกว่ายังไม่ให้แกะการ์ด
อ่าต้องแกะถุงก่อนจะได้ลุ้น
<laughs> อ๋อการ์ดก็คือ
มันจะบอกว่าในถุงเป็นตัวอะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับก่อน รู้สึกว่ามันจะเป็น secret อ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> รู้สึกแบบเหมือนมีไม้คทา
อืม
ฮะมีมงกุฎ
อืม เออขนาดนั้นเลย
ไม่ได้แล้วหัวอยู่นี่
เออ
<laughs> พร้อมหรือยังคะท่านผู้ชม
อืม
พร้อมหรือยังคะอ่ะลุ้นไปด้วยกันปึ้งพี่ทาย
อ่ามามามา
ตื่นเต้นไหมอ่ะพี่ทาย
เอออ่าแตงหยิบมาเลยแตงหยิบมาเลย
อ่ะพี่ทายหยิบให้หน่อย
ไม่ต้องแตงหยิบขึ้นมาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่าจะเป็นกระโปรงนะ
อ่าอ่าหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นหยิบปุ๊บขึ้นมาเลยอ่าชุดอันนี้ชุดอาบน้ำโอเค
อุ้ย <laughs>
ชุดอาบน้ำ
เออชุดอาบน้ำเออ
<chuckles> อืมนึกว่า secret ออกจะกรี๊ด <chuckles>
เออจริงๆดิฉันก็เห็นแล้วนะแต่ฉันไม่รู้ว่ามันคือแบบเป็นการเฉลยไปแล้ว
เออ อ่า
<laughs> นี่ได้แล้ว
อืม <chuckles>
เอาน้องมาติดกับกระเป๋า นี่ค่ะ นี่เอาน้องมาติดอย่างนี้ บึ้ม <laughs> อ่ะแอสซูมว่าประมาณนี้แล้วกัน อืมได้แล้ว นี่นะคะ ได้น้องคนนี้มา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่จุ่มมาให้
อืมครับ
ยกบอกเลยได้ไหมล่ะ
ไม่ไหวนะครับ
<laughs> ของแท้ต้องที่ไหนนะคุณชาย
ก็ต้องที่ ไลน์ ออฟฟิเชียล ครับ เขาไม่มีในช็อปออนไลน์นะ
อ่า
ถ้าไปในช็อปออนไลน์อาจจะมีบวกราคา
ดัดดีรักมากไหม
อืม รักครับ